ปฏิจจสมุปบาทเป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้น เหมือนดินเป็นปัจจัยให้ต้นไม้เกิดขึ้น และต้นไม้เป็นปัจจัยให้นกได้เกาะได้อาศัยทำรังเป็นต้น ปฏิจจสมุปบาทเริ่มต้นจาก อวิชชาคือความไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ อวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร คือความปรุงแต่งจิตสำหรับไปเกิดใหม่ สังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ คือจิตที่ปรุงแต่งสำเร็จแล้ว วิญญาณเป็นปัจจัยให้เกิดรูปนาม คือร่างกายและจิตใจ นามรูปเป็นปัจจัยให้เกิดสลายตนะ คืออายตนะภายในทั้งหก สลายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ คือการกระทบ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา คือความรู้สึก เวทนาเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหา คือความอยาก ตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปาทาน คือความยึดมั่น